Hi Lisa. Hi Lisa. We love you, Lisa. Hi Lisa. Lisa. Take care, I love you. Take care. I love you so much. Wait for Lily dance. We are waiting Wait for Lily dance. Yeah. Bye bye. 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 สวัสดีครับมีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนอกจากพวกเราจะตื่นเต้นมากๆแล้วบรรดาหนุ่มๆฝรั่งทั้งหลายก็ตื่นเต้นกับการมาปารีสครั้งนี้ของน้องลิซ่าเป็นอย่างมากครับหลังจากที่น้องลิซ่า คือเรื่องลงปุ๊บก็อัปไอีทันทีหนุ่มๆก็มากดไลค์กันเป็นแถบเลยครับไม่ว่าจะเป็น DJ s n สเนที่เคยร่วมงานกับน้องลิซ่าในเพลง s อมาก่อนหน้านี้แล้วก็มากดไลค์ให้น้องลิซ่าด้วยเสียดายนิดนึงนะตอนนี้ DJ s n สเนอยู่ที่อเมริกาไม่งั้นก็อาจจะได้ทักทายน้องลิซ่าที่ฝรั่งเศสครับขณะที่ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังอย่างไทก้าก็มากดไลค์ให้น้องลิซ่าด้วยคนนี้ก็มีแววแว่วว่าในอนาคตอยากร่วมงานกับน้องลิซ่าเหมือนกันนะแต่ละคนนี่ศิลปินตัวพ่่่่ออททััั้้้งนนนนนสวีีกคคนนึขาดดไไมไเลยะรบ ก็เห็นจะเป็นคุณพ่อปีเตอร์ นึ่งในทีมงานผู้บริหารของแบรนด์เซลีนก็มาอย่างไวเลยเช่นเดียวกันโดยเขามาคอมเมนต์ใต้ไอจีนองลิซ่านะครับหลังจากที่นองลิซ่าโพสแคปชั่นประมาณว่าฉันถึงฝรั่งเศสลงเครื่องอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณพ่อปีเตอร์ก็โพสตต่อทันทีว่าในที่สุดคุณก็มาถึงแล้วเร็วๆหน่อยฉันกาลังหิวนะนี่มีชวนลิซ่าไปทานข้าวด้วยอาจจะไม่ได้หิวจริงๆหรอกครับน่าจะประมาณว่าอยากสังสรรค์อยากใช้เวลาร่วมกันหลังจากห่างหายกันไปนานแสนนานนะจ๊ะซึ่งคุณปีเตอร์เนี่แหละครับที่เป็นคนติดดตาม VBTTS ไปก วีพีีเอบนไอจตอนนั้นแฟนขลับก็เลยแซลกันไปแซลกันมาว่า เอ๊ะมากดไลค์กดติดตามแบบนี้เอาวีมาด้วยหรือเปล่างานนี้แซวกันไปแซวกันมาเป็นจริงซะง,งั้นนะครับพกวีมาด้วยสงสัยงานนี้คุณพ่อปีเตอร์จะมีการจับกลุ่มตัวแทนทั้งหลายมาทานข้าวกันหรือเปล่าทั้งวีบีทีเอสนองลิซ่าแบล็กพิงและพักโบกอมอ่ะมานั่งโต๊ะหมู่ทานข้าวกันแบบโต๊ะวงกลมเนาะแล้วก็แบ่งกันกินครัวซองอะไรประมาณนี้จิบไวน์เข้ากับบรรยากาศของฝรั่งเศสและหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตตอนที่นองลิซ่าลงเครื่องที่ฝรั่งเศสทันทีนะฮะพอนองลิซ่าออกจากประตูเท่านั้น ก็ได้ยินเสียงคนไทยตะโกนว่าสวัสดีค่ะไม่มีตังค่ะลิลลี่ฟรีเมื่อไหร่จะมาคะลีโอนักกิโลแล้วคะ่ะน้องลิซ่าเธอก็สัมผัสได้ถึงคนไทยทันทีครับและดูปฏิกิริยาตอบสนองของน้องลิซ่านะฮะเธอโบอกมือทักไทยและไหว้แฟนคลับครับท่านผู้ชมยกมือไหว้แฟนคลับนี่แหละนะเป็นสิ่งที่น่ารักจริงๆ แสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนจากจิตใจใต้สํานึกนะฮะคือไม่จําเป็นต้องไหวก็ได้อ่ะณนะนาทีนั้นนะเขาอยู่ไกลมากๆแต่เธอก็ยังเลือกที่จะไหวอยู่ดีครับแบบอัตโนมัติเลยเกิดขึ้นตลอดครับเหตุการณ์แบบนี้สำหรับสาวควนนี้ หลายครั้งหลายๆที่สนามบ,บินทั่วโลกแม้แต่ตอนที่ญี่ปุ่นก็ไหวเช่นเดียวกันนะจ๊ะตอนนั้นไม่มีคนไทยด้วยซ้ำนะมีแต่เสียงคนญี่ปุ่นแล้วตอนที่เธอเจอแฟนคลับในกรุงปารีสฝรั่งเศสนะฮะหลังจากที่เธอตื่นนอนเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังเป็นเครื่องแบบของแบ,บ,แบรนด์เซลีนอยู่นะจ๊ะตั้งแต่หัวจะลดเท้ากระเป๋าเสื้อเอ่ยก็แน่นะครับตัวแทนระดับโลกเธอก็ไปเดินเล่นแล้วก็เจอแฟนคลับแฟนคลับก็เตรียมพร้อมเหลือเกินนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาเฝ้ารอหรือว่าบังเอิญเจอ แต่น่าจะตั้งใจหาเลยครับดูจากของที่เอาไปให้น้องลิซ่าแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นสร้อยเอ่ยสมุดภาพของน้องลิซ่าหรืออัลบั้มคงรู้แหละครับว่าน้องลิซ่าจะพักอยู่แถวนี้ก็เลยหยิบมาให้น้องลิซ่าแล้วปรากฏว่าพอน้องลิซ่าเจอปุ๊บก็ดูตื่นเต้นมากๆยิ้มยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวพอมีคนหยิบรูปมาให้น้องลิซ่าเซนปุ๊บเธอก็เซนตามทันทีว่าแต่ที่เลอะๆอยู่ที่เล็บนี่คงเป็นสีทาเล็บมากกว่าเนาะไม่ใช่หมึกปากกานะฮะถ้าเป็นหมึกปากกาก็ขออนุญาตเอ็นดูนะน่ารักจังอะหรืออย่างแฟนคลับชาวเม็็กกกกกซิมมีารใหห้จดับ เขาด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในเขียนว่าอะไรนะแล้วก็มีธงเม็กซิโกเล็กๆพร้อมกับเขียนว่าชาวเม็กซิโกลักน้องลิซ่ามากๆซึ่งทางฝั่งอเมริกาใต้ที่ใช้พวกภาษาละตินเอ,อเมริกาหรือภาษาสเปนเป็นหลักเนี่ยหลังจากที่น้องลิซ่ามีการปล่อยเพลง SG คู่กับ DJ Snake Osuna และเมแกแล้วฝั่งนั้นเขารักน้องลิซ่าเยอะขึ้นมากจริงๆครับเพราะเพลงนั้นถูกจริตหูเขานั่นแหละ ติดชาร์จในอเมริกาใต้หลายชาร์จเลยทีเดียวขึ้นอันดับหนึ่งด้วยนะนี่ก็เป็นผลดีของการร่วมงานกับศิลปินต่างๆทั่วโลกนะครับจากหลากหลายภูมิภาคก็จะได้ฐานแฟนคลับเยอะขึ้นมากๆแบบนี้นั่นเองในขณะที่หนุ่ม v v t s เขาหล่อแต่เขาก็แปลกนิดๆละกันนะครับใช้ปากค้าบหอไอเฟลโชว์บน IG ไปเลยจ้าหรือตอนที่พ่อลูปหล่อคนนี้ไปพักผ่อนเที่ยวผับในปารีสฝรั่งเศสคนอื่นอาจจะดื่มอะไรไม่รู้ แต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาหยิบน้ำแร่ขึ้นมาดื่มครับท่านผู้ชมไม่รู้ไปกับใครนะฮะพักโบกอมไปด้วยหรือเปล่าหรืออาจจะไปกับผู้จัดก,การของเขาเนาะเราก็เอาเรื่องราวของหนุ่ม V ีพีเทมาฝากให้แฟนลับฟังเล็กๆน้อยๆด้วยแล้วกันนะฮะเพราะแฟนๆ BTS ตอนนี้หลายคนปลื้มน้องลิซ่าสุดๆชื่นชอบน้องลิซ่าแล้วก็ติดตามเช่นเดียวกันหลายคนนี่โพสในทวิตเตอเยอะพอๆกับหนุ่มวีเลยนะ ทางทางที่ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นแฟนคลับ BTS หรือ Army เป็นหลักก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับชมกันไปชมกันมาสนับสนุนซึ่งกันและกันดีกว่าทะเลาะกันล่ะเนาะจะเรียกได้ว่าเป็นฐานแฟนคลับเดียวกันไปแล้วอะ หรือบางคนที่มีการโพสต์ภาพที่แบบจับคู่ชิปคู่จิ้นเกินขอบเขตแฟนคลับเหล่านี้ก็มีการออกมาเตือนด้วยนะว่าระวังเดี๋ยวเกิดประเด็นดราม่าอะไรเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นผลดีกับตัวน้องลิซ่าและทางแบรนด์เซรีนในอนาคตก็อาจจะมีการเชิญศิลปินต่างๆมาร่วมงานกับตัวแทนระดับโลกอย่างน้องลิซ่ามาขึ้นเรื่อยๆครับฐานแฟนคลับของน้องลิซ่าก็จะได้เยอะขึ้นด้วยคนก็รลักน้องมากขึ้นส่วนทางแฟนคลับพักโบกอมก็มีบรรยากาศที่เขาพูดถึงด้วยนะ เป็นตอนที่พักโบกอมเนี่ยดูเหมือนจะไปหยิบจดหมายที่แฟนคลับจะฝากให้ลิซ่าและ VPTS นี่ก็แสดงให้เห็นถนึงความมีน้ำใจของเขาเหมือนกันตัวแทนเซรีนแต่ละคนนี่คุณภาพจริงๆนะครับทั้งหน้าตาดีนิสัยดีแถมเป็นคนตลกอีกตั้งหากไม่แปลกใจนะครับทำไมแต่ละคนถึงฐานแฟนคลับมากมายมหาศาลขนาดนี้อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมรวบรวมเรื่องราวดีๆที่แฟนคลับเขาหลักกันไหมท่านผู้ชมได้ดูกันมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลยครับขอบคุณครับ